สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาอยู่ โฮมสเตย์ของ จอนนี่มือปราบครับเข้ามาเบิ่งงัว บรามัน แคะของเพิ่นนะครับ ตอนนี้มาให้อาหารงัวเพิ่นนะครับนี่ให้พี่น้องเบิ่ง งัวของบรามันมือปราบครับเฮ้ยจอนนี่มือปราบ สูงประมาณ120กว่านี่แหละครับนี่ บรามันแคะครับ120กว่า พี่น้องเบิ่งครับ นี่คืองัวของ ท่านจอนนี่มือปราบครับ
ข้อต้องเป็นแผล
เอาไว้ให้พี่น้องเบิ่งนักท่องเที่ยวได้เบิ่งครับ วัวแคะ บรามันแคะเอาอย่าให้มันเหี่ยนะลูก บ่เงยหน้ากันเลยกินอย่างเดียวบัด นี่ครับเงยหน้าขึ้นลูก เงยหน้าขึ้นจักหน่อยลูก <laughs> เงยหน้าขึ้นอย่ากินได้กินเลยไหม <laughs> นี่แหละครับงัวแคะบรามันของอาจารย์นี่มือปราบครับ อ้วนพี่ เบิ่งครับ สูงประมาณ120นะ20กว่าเนี่ย เอาให้รอๆนะลูกรอๆนะ พี่น้องได้ชม รอๆลูก เชิญให้อาหารบัวบรามันแคะเจ้านำโชคซื้อเจ้านำโชคครับ พี่น้องเบิ่ง ฮะ งูก็มีเหมือนเดียว <laughs> เอางูทุกคน เอางูให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับบรามันแคะครับ โอ้นอกก็ใหญ่ ลึงก็ดี เอาไว้พี่น้อง นักท่องเที่ยวได้เบิ่งครับ นะรอๆลูกรอๆ พี่น้องเบิ่งครับ ขอบหูวัวดำ เป็นงัวผู้ครับ งัวแคะบรามัน ฟาร์มจอนนี่มือปราบ ได้พี่น้องเบิ่งครับ ลูกหลานนักท่องเที่ยว นักเรียนคุณครูพามาครับ นี่แหละครับเป็นความสุข
อ้วนแท้ เขาเจ้า
ฝึกให้ลูกๆหักสัตว์
กันดม
นี่แหละครับ งัวบรามันแคะ สูงมัน120กว่า ขออภัยนะครับ คุณป้า ครับพี่น้องเบิ่ง งัวแคะ ครับผม <laughs> เอาไว้พี่น้องเบิ่งกันสิล่ะครับ ครับใหญ่ๆครับติดตะเตีย มันจะเป็นงัวแปลก <laughs> ทำมาเบิ่งบาดมาเบิ่งงูกันงูยังบ่
มันก็อยู่ในผาครับ
ฮะ
อยู่ในสอบ
งูยักษ์ปะนะ
กดอยู่ในสอบ
พดอยู่ในสอบบนบาด งูอย่างน้อนี่เนาะสีนี่ งูยักษ์ครับ แต่มันอยู่ในสอบก็ตอนนี้บ่เห็น <laughs> มาขดไปรีคักเด้ งูเหลี่ยมนี่ตัวนี้ งูเหลี่ยมนี่แหละครับไล่นี่เห็นขางแล้วงูเหลี่ยมนี่ครับ เอาไว้พี่น้องนักท่องเที่ยวได้เบิ่งครับ
ครับเจ้าของคน อันเจ้าของคนดัง
ไผ นี่ครับบริบท บรรยากาศโดยทั่วไปครับ สวัสดีครับอาจารย์นี่ครับ ขออนุญาตนะครับเด้อ ขออนุญาตนะ
ครับ
มาเห็นอาจารย์นี่มือปราบพอดีครับ
ครับ ครับตามสบายเลยครับ
รูปหล่อครับ
ตามสบายเลยครับ
ครับผม
เหตุงาน
พาลูกพาหลานมาชม
ครับ
มาฮอดแล้วก็ขอเรียนถามนะครับท่าน <laughs> เห็นผมมาเห็นเห็ด งามๆจังซี่น่ะแปลกหูแปลกตานี่ ก็ที่แรก มีวัตถุประสงค์จังไดครับเพื่อสิให้พี่
บ่เอาเฮ็ดหยังก่อนถ่ายเอียงกันเลยครับ
ถ้า YouTube ธรรมดานี่ครับท่าน
อ๋อ อ๋อ บ่เห็นแจ้งผมเนาะ
ครับ
อืม
<laughs> ผมเห็นงัวผมเลยถ่ายแล้วว่าคั่นพอดีว่าเห็นนั่นไอ้มือปราบไอ้จอนนี่มือปราบพอดีครับ
ครับ
ก็เลยเข้ามา อยากเรียนถาม ครับท่าน
เฮ็ดนั่นแหละครับเฮ็ดเป็น
เพราะว่า
ให้คนมาเที่ยวชมนะครับ
ครับผม
ครับ <coughs> โอเคตามสบายผมสูบยาก่อน
ครับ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 ผมขอบคุณหลายๆครับท่าน
ผมบ่สะดวกในไทยตอนนี้
ครับครับผม ขออนุญาตนะครับเด้อเอา พี่ครับประวัติของเพิ่น นี่ครับประวัติเพิ่น นี่แหละครับบุคคลที่ทำความดีให้กับสังคม คนดีที่สังคมต้องการครับ เกียรติยศนะครับในเมื่อเขาทำความดีแล้ว หยังมันก็ความหนีความดีไปแล้วครับ เป็นความดีที่สร้างสรรค์ให้พี่ให้น้องสังคมไทยเฮา นี่แหละครับประวัติเพิ่น ช่วยเหลือสังคม ผู้ที่ ถูกเอารัดเอาเปรียบ นี่ครับบริบทของเพิ่น นี่คือพญา นาคาครับ เฮ็ดให้พี่น้องมาสักการะ เจ้าปู่พญานาคาธิบดีศรีสุทโธนาคราช เจ้าย่านางพญานาคินีศรีปทุมนะครับ คุณดามือปราบครับ คลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับขอกล่าวคำว่าสบายดี